คุณผู้ชมครับหนึ่งในแบบเรียนที่หลายคนยังจดจำกันได้นะครับก็คือเรื่องของมานีมานะปีติหรือว่าชูใจหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าทั้งหมดนี้เติบโตขึ้นจะเป็นอย่างไรจึงนำมาแสดงเป็นละครเวทีเรื่องมานีและชูใจติดตามในไทยบันเทิงครับ
ตัวละครเด็กที่หลายคนจำได้ดีอย่างมานี ปิติ ชูใจ และเพชร มาจากแบบเรียนหนังสือภาษาไทยตอนเด็กช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่มีเนื้อหาชวนติดตามและสอดแทรกหลักภาษาไทยไปอย่างแนบเนียน การที่ตัวละครในเรื่องเติบโตผ่านชีวิตชั้นประถมศึกษาไปพร้อมกับคนอ่าน ก็ทำให้มานะ มานี ปิติ และชูใจ ไม่ต่างจากเพื่อนที่เติบโตมาพร้อมกับเด็กไทยหลายรุ่น แม้แบบเรียนนี้จะถูกยกเลิกไปเกือบ ยี่สิบ ปี แต่หลายคนอาจสงสัยว่าถ้าตัวละครเหล่านี้เติบโตขึ้นมาจะเป็นอย่างไร จนเป็นที่มาของละครเวที มานีและชูใจ โดยได้นักแสดงที่ผูกพันกับหนังสือเล่มนี้มารับบทนำ
พอมีพี่เขาติดต่อเข้ามาปุ๊บว่าเป็นมานีชูใจปั๊บเนี่ย ก็แบบเอ้ยมานีชูใจเราเคยเรียนมานี่นาอะไรอย่างเงี้ยก็ลุ้นว่าแบบชูใจหรือเปล่านะ <laughs> หรือมานีนะอะไรเงี้ยเป็นใครก็ได้แหละอยากเล่นมากคือมันเป็นเรื่องราวที่เป็นบทเรียนที่ทำให้เราไม่เบื่อที่ทำให้เราแบบอ่านแล้วเห็นภาพอ่ะ เป็นแบบว่าสภาพแวดล้อมคือเหมือนกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่แบบอยู่ต่างจังหวัดแล้วเราเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยอ่านแล้วแบบยิ่งอินไปกันใหญ่เลยแบบเฮ้ยมีจินตนาการขึ้นอ่ะว่าปิติมานะแบบเฮ้ยเหมือนเพื่อนเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ละครเวทีมานีและชูใจ เขียนจากมุมมองของผู้ที่เติบโตมาพร้อมกับหนังสือเล่มนี้ เคยสร้างเป็นละครเวทีมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยนิสิตคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำมาสร้างอีกครั้งโดยผู้กำกับคนเดิม คือสุภกรเหรียญสุวรรณ หวังให้คนดูได้ทบทวนชีวิตและความฝันในวัยเด็กของตัวเอง ละครเวทีมานีและชูใจ เปิดการแสดงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ ปีหน้า ที่โรงละครอักษรา คิงพาวเวอร์ ซอยรางน้ำ
พี่คะ พี่คะ สองร้อยห้าสิบบาททำบุญ
บรรยากาศคึกคักเมื่อเหล่าคนดังมาช่วยขายเสื้อยืดหน้างาน ที่ออกแบบโดยสี่นักแสดงสาวชื่อดัง อย่างโอปอปานิสรา เตยจรินพร ยิปโซรมิตา และแพรพิมรดา เพื่อนำเงินที่ได้ไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก แฟนคลับจึงพร้อมใจกันมาอุดหนุนเพราะอยากร่วมทำบุญในครั้งนี้ นี่เป็นพลังของศิลปินดาราที่ทำให้แฟชั่นเรื่องความสวยความงามมีความหมายมากขึ้น ในฐานะสื่อกลางส่งต่อความช่วยเหลือที่มีคุณค่าทางใจให้กับทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
พี่ขายกาแฟ พี่เอากาแฟมาให้ที่นี่ โดยไม่หักสักบาทหนึ่งแล้วเอารายได้ไปมอบให้กับทหาร มันก็คืออีกหนึ่งอาชีพของพี่ ถ้าคนในสังคมรู้สึกว่าตัวเองถนัดอะไรและทำอะไรได้ดี และทำสิ่งนั้นให้สังคมมันดีเท่านั้นแหละค่ะ
น้ำใจที่หลั่งไหลมาภายในหนึ่งวันทำให้ระดมทุนได้กว่า สองแสน บาท ส่วนสำคัญมาจากพลังของคนดังที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็มักตกเป็นที่สนใจของคนทั่วไป และการได้ร่วมทำบุญกับนักแสดงที่ชื่นชอบก็ถือเป็นสุขสองต่อของผู้ให้
เต้นน่ารักค่ะ ขอเสียงปรบมือกับพราวพินิจกุล